อึ๊บ เอ้ย อย่าขาวด้าน สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ ห้า นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะเราจะมากดกาช่ากันอีกเช่นเคย แต่ว่ากาช่าในวันนี้นะคะจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกเสียจากว่าเป็นตัวใหม่ที่มีอัปเดตในเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นตัวใหม่ที่มีการอัปเดต เพิ่งอัปเดตมาได้สักพักเดียวเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัวธาตุมืดนั่นเอง อย่างที่น้องๆเห็นกันอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะคะ เขาเขียนว่า A Dark Element Ranger นะคะ บอกว่าเป็นตัวธาตุมืดนั่นเอง ตัวนี้เป็น Limited Time นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัว Limited นะคะ แต่ว่าตัว Limited แบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมาให้เราได้กดกาชากันอีกแน่นอนนะ ไม่ใช่เป็นตัวแบบพวก collabo อะไรแบบนี้นะคะ พวก collabo เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยกลับมานะ แต่ว่าถ้าตัวเป็นตัวแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะมีกลับมาบ้างแล้วแต่ช่วงนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวแซลลี่ตัวนี้เน่ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Dark Animal Trainer Sally หรือว่าเป็นคนฝึกสัตว์นั่นเองนะ เขาบอกว่าเป็น Animal Trainer Trainer ก็คือฝึกฝนนั่นเองนะคะ เป็นผู้ฝึก ผู้ฝึกสัตว์แซลลี่นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยไม่มี Ultra นะคะ สามารถอัปเกรดให้เป็น Hyper ได้เลยก็จาก Dark Animal Trainer Sally นะคะ เป็น Dark Beast Tamer Tamer นะ Dark Beast Tamer Sally นั่นเองนะคะ ก็ เป็นผู้ฝึกสัตว์ ก็อย่างที่บอกไปนะว่า รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบอะไรที่เกี่ยวกับ circus หรือว่าคณะละครสัตว์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในคณะละครสัตว์เหมือนกันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีเข้ามาด้วยกันนะ มาพร้อมกันเลยนะคะ คือ Clown Brown นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็น เออเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเป็นตัวตลกที่แบบ ถีบ ถีบจักรยานล้อเดียวแล้วก็แบบเออโชว์การแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Clown Brown นะคะ ก็จะกลายไปเป็น Ultra ที่มีชื่อว่า Showy Clown Brown นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในละครสัตว์นั่นเอง นี่ถ้าได้ครบนี่ เปิดคณะละครสัตว์ได้เลยนะคะ <laughs> อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมากดกาชาลุ้นตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองนะ ต้นเดือนเนี่ย มีธาตุแสงมาให้กดไปแล้ว กลางเดือนกลายเป็นธาตุมืดกันบ้างนะคะ เราจะไปดูกันว่าเราจะกดได้ธาตุมืดกันหรือเปล่า นี่ไง โอ้โห เนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วก็ดูเป็นคณะละครสัตว์มากๆ <laughs> ดูเป็นคณะละครสัตว์มากๆนะคะ ดูน่ารักทีเดียว ก็ Ultra Rare เจ็ดถึงแปด ดาวนะคะ ตอนนี้คูณ สาม นั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้ Dark Element Animal Trainer Sally แบบคูณ สาม นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เป็น Limited Time ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะกดได้ แซลลี่ธาตุมืดตัวนี้ไหมนะ หกบวกหนึ่งนะ สามร้อยเพชร จัดไป คือเราได้ธาตุแสงมาแล้วอะ ธาตุมืดมันก็ควรจะได้ปะ เออ แสงได้แล้วก็ควรจะได้มืดบ้างนะ โอเค มาดูกันค่ะ ลุ้นอันที่หนึ่งได้มาเป็น อึ๊บ เฮ้ย อี Lucky Cat เนี่ย ช่วงนี้ออกบ่อยมากเลยนะ วันก่อนที่กดตั๋วกาชาฟรีก็คือได้อีนี่มา คือได้บ่อยเก่ง ได้เก่ง แซลลี่คะ ไม่ต้องมาแล้วได้ไหมคะ เอออะแมวกวัก แมวกวัก คิดว่า คิดซะว่าแบบแมวกวักจะกวักความโชคดีมาให้แล้วกันนะ โอเค มาลองดูกันว่าตัวต่อไปเราจะได้ไหม อึ๊บ โอ้โห Red Guardian แกยังจะมาอีกเหรอ เจ้า ยีราฟบ้าเนี่ย ต่อไปอะ เมดเจม ทำไมมันขาวนานจังวะ คือตอนมันขาวนานๆเนี่ย นี่ก็ใจตุ้มๆต่ำๆคิดว่าน่าจะได้เลยไง อึ๊บ เอ้ย อย่าขาวนาน ตกใจ เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรอะ Drunken Fist Brown ตัวนี้คือไอ้หนุ่มหมัดเมาใช่ไหม เฮ้ย ได้ไอ้หนุ่มหมัดเมา ultra มาซะงั้นน่ะ งงไปดิ เออ คือแบบไอ้ตัวพวกนี้มันไม่ใช่ตัว limited ไง เนาะ พอแบบ พอมันไม่ได้อยู่ในช่วงอัปเดตมันก็มาได้นะคะ โอ้โห ไอ้หนุ่มหมัดเมาก็มานะ อ่ะ จัดไปนะ ต่อไป เอ้ย เอ้ย แกจะมาทั้งใบเหลืองใบแดงเลยปะวะ <laughs> มาครบเลย ใบเหลืองใบแดงก็มา พอแล้ว นี่ถ้ามีใบดำหรือใบอะไรอีกสักอย่างมันคงมาให้จนครบอะ ตัวต่อไป อึ๊บเจอไม่ได้อะ นิวเยียโคนี่ เฮ้ย หมดแล้วปะเนี่ย นั่นไง คือไม่ได้ไง คือได้มาเป็นแบบ ultra ไอ้หนุ่มหมัดเมามาแทน คือ เอ่อ ไหนคือคูณสามเหรอ อะไรคือการคูณสาม มันคูณสามหรือมันอะไรวะ มันหารสามหรือไง คือการคูณสามคืออะไร นี่มันไม่ใช่การคูณสามแล้ว ก็สรุปว่าเรากดไม่ได้นะคะ สำหรับตัวธาตุมืดนะคะ คือ เอาเป็นว่าธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็ค่อนข้างได้ยากนะเอาจริงๆเรากูกูก็จริงๆตัวแซลลี่ตัวนี้มันน่ารักดีอะก็อยากได้อยากจะเก็บไว้ในคอลเลกชันแซลลี่อะไรเงี้ยเผื่อว่าน้องๆคือน้องๆอะก็ request มาอยากให้ทำทีมแซลลี่ทีมมูนทีมอะไรอย่างงี้อีกแต่พี่กูไม่มีตัวแล้วอะคือแบบ อยากจะได้มาเหมือนกันมันน่ารักดีนะคะก็คิดว่ามันเป็น limited ช่วงนี้แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้ต่อจากนี้นะคิดว่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจจริงๆนะคะก็เอาไว้มาลุ้นกันละกันว่าอาจจะมีโอกาสที่จะกดได้ต่อจากนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะสำหรับการกดกาชาในวันนี้เนี่ย เรียกได้ว่ากากไหมก็ไม่ได้ตัวใหม่อ่ะแต่ก็ได้อัลตร้ามาหนึ่งตัวนะคะเป็นตัวหนุ่มหมัดเมานั่นเองก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคเนาะเออ <laughs> อ่ะแถมท้ายกันไปนะคะกูกูจะกดกาชาตัวนี้นะคะนี่กาชานี้ กาชาสีรุ้งตัวนี้นะคะที่กำลังมี มีเอ่อกิจกรรมกันอยู่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้แปดดาว เยอะเลยก็คือมีมีโอกาสที่จะได้แปดดาวทุกตัวในโลกใบนี้ <laughs> คือจริงๆมันมันลุ้นยากมากเลยอะเพราะว่ามันคือมีแปดดาวทุกตัวตัวไม่ดีก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้จะไม่รวมพวก ธาตุแสงกับธาตุมืดนะคะโคนี่อามาเทราสุบราวคริสโยนิเนี่ยไม่รวมอยู่ในนี้นะคะเรามาลุ้นกันลองกดดูสักหนึ่งจึ๊ก ทีนึง ขอทีนึงอะ คือหลายๆคนน่ะได้แบบของดีไงเราก็อยากได้ของดีบ้างแต่แปดดาวอ่ะมันก็มีหลายตัวนึกออกไหม มาใหม่เยอะแยะ อ้า เออ ฮึ ยูนิคอร์นโคนี่ เอ๊ะมันได้หลายอันเหรอ โอ้มันได้หลายอันเนาะเฮ้ยดีอะมอง โอ้โห บาวเสือขาวไม่เอา แอดเวนเจอร์บาวนี่คือการันตีแปดดาวนะคะการันตีแปดดาวเฮ้ยเคฟแซลลี่ตัวนี้เรามีหรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋อมันได้ห้าตัวโอเค มันคือได้ห้าตัวอ่า โอเคค่ะคือกูก็ไม่ได้ดูนะว่ามันจะได้ห้าตัวนะคะมันได้ห้าตัว จากการกดกาช่าใช้ ห้า อันนั่นเอง ซึ่งวิเรายังกดได้อีกตั้ง สาม ครั้งนะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสไปแล้วกัน ก็ถือว่าได้ตัว แปด ดาวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้ตัวดีๆเหมือนกันเนาะอ่ะสำหรับการกดกาช่าในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะKukku มีไลฟ์ถ่ายทอดสดกันใน Facebook นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอยไปติดตามการถ่ายทอดสดใน Facebook กันด้วยวันนี้ลาไปแล้วนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับเกม Line Ranger ไปแล้วบ๊ายบาย
Hands on your body, I don't wanna waste no time. Feels like forever, even if forever's
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ Kukku นะ